กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพังที่กระท่อมชายป่า ชายหนุ่มเลี้ยงชีพด้วยการหาของป่า ทั้งสมุนไพรและไม้หอมเพื่อนำไปขายในเมืองพอให้มีรายได้เล็กๆน้อยๆแม้จะไม่ร่ำรวยแต่ก็ไม่อดอยาก ชายหนุ่มเป็นคนดีไม่เกเร ไม่เป็นนักเลงสุราหรือเป็นนักเลงการพนัน และเขาก็เป็นคนหน้าตาดีด้วย จึงไม่แปลกที่จะมีหญิงสาวหลายคนมาชื่นชอบเขา แต่ชายหนุ่มก็ยังไม่คิดจะตกลงปลงใจแต่งงานครองคู่กับผู้หญิงคนไหน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขาคิดว่ายังไม่เจอผู้หญิงที่ถูกใจ และคิดว่าตนยังมีฐานะไม่มั่นคงพอที่จะมีครอบครัว ชายหนุ่มจึงขยันทำงานเข้าป่าหาของป่าและสมุนไพรไปตามประสาเพื่อนำมาขายต่อไป วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังนั่งขายของป่าอยู่นั้น ก็มีหญิงสาวสองคน เดินมาตรงที่เขากำลังนั่งอยู่ หญิงสาวสองคนนั้นมีผิวพรรณผุดผ่อง แต่คนหนึ่งมีอายุน้อยกว่าส่วนอีกคนดูมีอายุมากกว่าและเหมือนจะอยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าคนเป็นสาว เพราะเธอคอยช่วยถือของคอยสอบถามว่านางต้องการอะไร ผู้หญิงคนที่มีอายุน้อยกว่านั่งลงแล้วเลือกของที่ชายหนุ่มวางขาย จากนั้นก็หยิบของไปหลายชิ้นเตรียมจะเรียกให้หญิงอีกคนมาจ่ายเงินให้ แต่หญิงคนนั้นกลับรีบทักท้วง
จะซื้อไปทำไมกัน ที่บ้านเราก็หาได้ง่ายๆของแบบนี้ สู้ไปดูของที่บ้านเราไม่มีจะดีกว่า พวกของฝากจากเมืองอื่น หรือพวกเครื่องประดับเงินที่ร้านโน่น
นางเอ่ยพลางเอี้ยวตัวชี้ไปที่ร้านขายเครื่องประดับเงินที่อยู่ถัดไป
แต่ฉันอยากได้ไม้หอมกับสมุนไพรพวกนี้
หญิงอายุน้อยยังคงไม่ยอม สุดท้ายคนที่ดูเหมือนเป็นนางรับใช้ก็ยอมจ่ายเงินให้แต่โดยดีและเร่งรัดให้นางไปเลือกเครื่องประดับเงินต่อ พอชายหนุ่มเห็นอย่างนั้น ก็มองตามหญิงสาวไปจนลับตา เพราะรู้สึกถูกชะตาเธอเข้าแล้ว ชายหนุ่มมั่นใจ ว่าเพิ่งเคยเห็นเธอมาเดินตลาดนี้เป็นครั้งแรก ด้วยหน้าตาผิวพรรณและการแต่งกาย เขาเชื่อว่าเธอไม่ใช่คนในเมืองนี้อย่างแน่นอน ไม่นานนัก หญิงสาวก็เดินกลับมาพร้อมกับหญิงที่เป็นคนคอยติดตาม เมื่อผ่านร้านของเขา เธอก็หันมายิ้มให้
ฉันไปนะพ่อค้า เอาไว้คราวหน้าฉันจะมาอุดหนุนใหม่
ชายหนุ่มรีบเอ่ยขอบคุณและอวยพรให้เธอเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย หลังจากวันนั้น ชายหนุ่มก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย จนกระทั่งอีก15วันต่อมาเขาถึงได้เจอเธอที่ตลาดอีกครั้ง คราวนี้เธอยังมากับหญิงติดตามคนเดิม และเธอก็ยังมาเลือกไม้หอมกับสมุนไพรจากเขาด้วย ทว่าคราวนี้เธอมีขนมมาฝากเขา และบอกว่าเป็นขนมที่หมู่บ้านของเธอทำขึ้นมาเป็นพิเศษ ชายหนุ่มขอบใจเธอแล้วรับขนมมากิน เมื่อได้ลองลิ้มรส เขาก็รู้สึกว่าขนมนั้นมีรสชาติที่อร่อยมาก หอมหวานสีสันสวยงาม และมีรูปทรงที่แปลกแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
เธอชอบไหม
หญิงสาวเอ่ยถามเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ชอบมาก ขนมนี้อร่อยมาก ฉันขอบคุณมากนะที่เอามาฝาก ชายหนุ่มรีบตอบกลับไปและเอ่ยขอบคุณเธอ ในใจก็ยิ่งรู้สึกชื่นชอบเธอมากขึ้น เพราะนอกจากหน้าตาที่สะสวยแล้ว เธอยังเป็นคนดีมีน้ำใจ อีกทั้งยังพูดจาไพเราะอ่อนหวาน หญิงสาวยิ้มหน้าบานเมื่อได้ฟังคำขอบคุณของเขา แต่เมื่อชายหนุ่มหันไปมองใบหน้าของคนติดตาม ก็พบว่าหล่อนมีสีหน้าไม่พอใจ และดูบึ้งตึงเป็นอย่างมาก จากนั้นก็รีบชวนให้หญิงสาวไปเลือกซื้อผ้าทอสวยๆและอาหารแห้งต่อไป ซึ่งวันนี้ก็เหมือนกับครั้งก่อน คือก่อนที่หญิงสาวจะกลับบ้าน เธอได้แวะมาที่ร้านของเขา และเอ่ยร่ำลาพร้อมทั้งส่งยิ้มมาให้ นับแต่วันนั้น ชายหนุ่มก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้เจอหญิงสาวอีก หัวใจของเขาเฝ้าคิดถึงเธอทุกคืนวัน เขาเริ่มจับสังเกตได้แล้ว ว่าหญิงสาวจะมาซื้อของทุกๆ15วัน บางครั้งหญิงสาวจะซื้อเกลือติดมือกลับบ้านไปเป็นจำนวนมาก เมื่อเขาเอ่ยถามเธอก็บอกว่าที่หมู่บ้านเธอหาเกลือยาก ต้องออกมาซื้อข้างนอกถึงจะมีเกลือขาย รวมถึงบางทีก็ซื้อพวกเครื่องประดับกับของแปลกๆที่นำมาขายจากต่างถิ่น ซึ่งหญิงสาวจะชอบมาก เธอจะไปยืนเลือกดูอยู่นานสองนานเหมือนกับว่าเธอไม่เคยเห็นข้าวของพวกนั้นมาก่อน ทุกครั้งที่หญิงสาวมาที่ตลาด เธอจะแวะมาซื้อของร้านเขาเสมอ และมีของเล็กๆน้อยๆมาฝาก ทั้งขนม และอาหารที่มีรสอร่อย อย่างที่หากินไม่ได้ในเมืองนี้ เขาเองก็พยายามหาไม้หอมในป่ามาฝากเธอ บางครั้งเมื่อได้กล้วยไม้งามๆมาจากในป่า ก็จะนำมาเพาะเลี้ยงเพื่อรอให้กับหญิงสาวในวันที่เธอมาเดินตลาด ทั้งสองเกิดความรู้สึกรักและผูกพันต่อกันมากขึ้นทุกที จนความรักนั้นสุกงอมอยู่ในหัวใจ และอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน ชายหนุ่มเอ่ยปากขอไปพบพ่อกับแม่ของหญิงสาวเพื่อขอเธอแต่งงานให้ถูกต้อง แต่หญิงสาวบอกว่าครอบครัวของเธอไม่เห็นด้วยที่เธอจะมารักชอบกับชายหนุ่ม และคงจะกีดกันอย่างแน่นอน เธอบอกว่าหากจะอยู่ด้วยกันก็คงต้องหนีตามกันไปเท่านั้น แม้ทีแรกชายหนุ่มจะไม่อยากทำอย่างนั้น ทว่าด้วยความรักที่มีมากจนล้นอก สุดท้ายก็ยอมทำตามที่หญิงสาวเสนอ เมื่อถึงวันที่หญิงสาวมาซื้อของที่ตลาดอีกครั้ง ทั้งสองก็ได้ตระเตรียมการสำหรับหนี ชายหนุ่มได้เตรียมผูกม้าเอาไว้ที่ต้นไม้หลังตลาด พอหญิงสาวปลีกตัวจากหญิงรับใช้ได้ นางก็รีบวิ่งมาที่แผงขายของแบกะดินของเขา และทั้งสองก็พากันขี่ม้าหลบหนีไป ชายหนุ่มและหญิงสาวเดินทางมาจนถึงเมืองเมืองหนึ่ง หลังจากรอนแรมเดินทางมาหลายวัน หญิงสาวได้ปลดปิ่นปักผมที่ทำจากทองคำแท้ และมีอัญมณีมีค่าประดับอยู่ที่ปลายยอดปิ่นนั้น จากนั้นก็บอกให้ชายหนุ่มนำปิ่นนี้ไปขาย เพื่อให้ได้เงินมาซื้อข้าวปลาอาหารและของใช้ที่จำเป็น ดังนั้นทั้งสองก็ช่วยกันปลูกกระท่อมอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน ไม่ห่างจากป่านัก เมื่อสร้างกระท่อมเสร็จ หญิงสาวก็คิดจะสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองและชายคนรัก เพราะคิดว่าหากรอแต่รายได้จากการขายไม้หอมและของป่าจากสามี ก็คงจะไม่พอกินอย่างแน่นอน นางคิดอยากจะทอผ้าขาย จึงให้สามีไปหาตัดไม้มาทำกี่ทอผ้า จากนั้นก็ถอดแหวนทองคำออกจากนิ้ว และบอกให้เขานำไปขายอีก เมื่อได้เงินมา ก็ให้เขาหาซื้อเส้นใยไหมและฝ้าย เพื่อที่จะใช้ทอผ้าให้ชายหนุ่มไปขายที่ตลาด เมื่อได้ของทุกอย่างที่ต้องการแล้ว หญิงสาวก็เริ่มลงมือทอผ้า ตามแบบที่คนในหมู่บ้านลึกลับของเธอได้ถ่ายทอดความรู้สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่น ผ้าทอของหญิงสาวมีลวดลายงดงามแปลกตาเป็นอย่างมาก เมื่อทอเสร็จ เธอก็ให้สามีนำไปขายที่ตลาด ปรากฏว่ามีภรรยาเศรษฐีมาซื้อไป และให้ราคาเป็นที่น่าพอใจ ชายหนุ่มจึงได้ซื้อเส้นไหมและเส้นฝ้ายกลับไปฝากภรรยาอีก ทั้งยังมีเงินเหลือมากพอที่จะซื้ออาหารกลับไปอีกหลายชนิด จากนั้นหญิงสาวก็ยึดอาชีพทอผ้าขายเป็นหลัก ซึ่งนับวัน ชื่อเสียงผ้าทอของเธอก็มีแต่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน ชีวิตความเป็นอยู่ของสามีภรรยาก็ดีขึ้นตามลำดับ ทั้งสองมีบ้านที่มั่นคงแข็งแรงและหลังใหญ่โตขึ้น จากที่ต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้หลังเล็กๆมานาน และหลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองก็มีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน เป็นเด็กหญิงที่มีหน้าตาน่ารัก ผิวพรรณงามผุดผ่องเหมือนแม่ไม่มีผิด ขณะเดียวกัน ผ้าทอของเธอก็ได้ถูกซื้อโดยเจ้าเมืองและได้นำไปถวายแด่พระราชา พระราชาชื่นชอบผ้าทอฝีมือของหญิงสาวมาก จึงสั่งให้เจ้าเมืองไปพาตัวคนทอผ้ามาเข้าพบในวัง เพราะจะมีรางวัลมอบให้เป็นพิเศษ ซึ่งเจ้าเมืองเองก็ได้เงินรางวัลเช่นกัน ในฐานะที่ไปเสาะหาผ้าเนื้อดีแบบที่พระองค์ไม่เคยเห็นมาก่อน เจ้าเมืองดีใจมาก จึงรีบเดินทางมาพบกับชายหนุ่มที่ตลาด และแจ้งความจำนงว่าพระราชาอยากจะพบหน้าคนทอผ้าเพื่อจะพระราชทานรางวัลให้ ชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าภัยกำลังมาถึงตัวเขาและครอบครัวแล้วในไม่ช้า เมื่อได้ฟังคำของเจ้าเมืองก็ไม่ได้คิดอะไร เขาบอกให้ภรรยาไปพบกับพระราชาตามที่เจ้าเมืองมาแจ้ง หญิงสาวไม่อยากไปพบกับพระราชาเพราะกลัวจะเกิดเรื่อง อีกทั้งนางไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน แต่กระนั้น ก็ขัดสามีและขัดคำสั่งของพระราชาไม่ได้ สุดท้ายนางจึงเดินทางไปพบกับพระราชา เมื่อเดินทางมาถึงในวังและได้เข้าเฝ้าพระราชา พระราชาก็รู้สึกแปลกใจ ที่คนทอผ้ามากฝีมือนั้น กลับกลายเป็นเพียงหญิงสาวคนหนึ่งไม่ใช่หญิงชราที่ไหน เพราะโดยปกติแล้ว คนที่ทอผ้าออกมาได้สวยสดงดงามเช่นนี้ จะต้องเป็นคนที่สะสมประสบการณ์และฝีมือมายาวนาน ทว่าเธอกลับเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวยและอายุก็ยังไม่มาก เมื่อพระราชาได้เห็นหน้าเธอชัดๆก็เกิดหลงรัก อยากได้นางมาเป็นมเหสีอีกคน พระราชาจึงได้ออกอุบายให้นางอยู่พักที่ในวังต่ออีกสักหน่อยเพื่อทอผ้าให้พระองค์ดู ทั้งยังสั่งให้คนตระเตรียมกี่ทอผ้าและเส้นไหมอันแสนงดงามให้นางเลือก ทว่าหญิงสาวนั้นรู้แล้วว่าภัยกำลังจะมาถึงตัว หากเธอยังอยู่ในวังเพื่อทอผ้าตามคำขอร้องของพระราชา เธอคงจะไม่ได้กลับไปหาสามีและลูกอีกแล้วเป็นแน่ จึงคิดหาทางออกด้วยการบอกกับพระราชา ว่าเคล็ดลับการทอผ้าของเธอก็คือเส้นไหมที่เลือกมาใช้เป็นพิเศษ และจะขอตัวกลับบ้านเพื่อไปนำเส้นไหมมาใช้ทอผ้าให้พระราชาดู แม้พระราชาจะไม่อยากให้นางกลับไปที่บ้าน แต่ก็ไม่กล้าหักหาน้ำใจ จึงได้อนุญาตให้นางกลับไปที่บ้านก่อน แต่ก็ยังป้องกันนางหนีด้วยการส่งทหารไปด้วย โดยอ้างว่าเพื่อให้ไปคุ้มครองนางจากภัยอันตราย เมื่อหญิงสาวกลับมาถึงบ้าน ก็ได้สั่งให้ทหารไปซื้อของที่นางต้องการที่ตลาดเพื่อถ่วงเวลาในการหนี เหล่าทหารไม่กล้าขัดคำสั่ง จึงต้องพากันไปตลาดหาซื้อของตามที่หญิงสาวสั่ง ซึ่งของนั้นมีหลายอย่างจึงต้องใช้เวลานาน ระหว่างนั้นหญิงสาวก็ได้บอกกับสามีว่าตอนนี้ภัยมาถึงตัวแล้ว พระราชาจะให้นางไปเป็นมเหสี นางกับเขาและลูกจะต้องหนีเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น คงจะไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอีกต่อไปแล้ว เมื่อชายหนุ่มได้ฟังก็รีบหอบข้าวของที่จำเป็นใส่ย่าม และอุ้มลูกสาวตัวน้อย พาหญิงสาวมาที่คอกม้า จากนั้นก็พาทั้งสองควบม้าหนีเข้าป่าทันที โดยที่เขาได้อุ้มลูกขึ้นม้าตัวหนึ่ง ส่วนหญิงสาวก็ขี่ม้าอีกตัว ฝ่ายทหารเมื่อได้ของกลับมาจนครบ กลับพบว่าหญิงสาวและสามีกับลูกได้พากันหลบหนีไปเสียแล้ว ทุกคนจึงรีบเดินทางเข้าวังเพื่อรายงานให้พระราชาทราบ พระราชาจึงมีคำสั่งให้ติดตามเอาตัวนางกลับมาให้ได้ หากใครขวางก็ให้ฆ่าทิ้งเสียให้หมด ไม่เว้นแม้แต่ลูกหรือสามีของหญิงสาว เมื่อทหารได้รับคำสั่ง ก็รีบพาทหารอีกหลายสิบคน ขี่ม้าออกติดตามสองสามีภรรยานั้นไปอย่างเร่งรีบ แม้ว่าชายหนุ่มและหญิงสาวจะอยากเดินทางโดยไม่หยุดพักเลย แต่กระนั้น ม้าก็ต้องพักผ่อน ไม่อย่างนั้นมันจะแบกพวกเขาทั้งสามคนไม่ไหว จึงจำต้องหยุดพักกลางทาง เมื่อม้าทั้งสองตัวได้พักพอหายเหนื่อย ชายหนุ่มก็ออกเดินทางต่อ ทั้งสองเดินทางมาจนถึงเขตภูเขาใหญ่ ซึ่งจะมีทางลับ พาหญิงสาวกลับหมู่บ้านในเมืองลึกลับของเธอได้ ทว่าเสียงทหารก็โห่ร้องดังใกล้เข้ามาแล้ว หญิงสาวบอกว่าถ้าไปถึงถ้ำที่อยู่แถบเชิงเขาลูกนี้ได้ ทั้งสามคนจะปลอดภัย แต่ทหารก็ใกล้เข้ามาทุกที ชายหนุ่มจึงตัดสินใจว่าจะล่อพวกทหารให้ไปอีกทาง หากทหารหลงกลตามเขาไปแล้ว เขาจะรีบหาทางหลบมาหาเธอที่ในถ้ำแห่งนั้น แม้หญิงสาวจะไม่อยากแยกจากสามี แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะเสียงทหารที่ควบม้าตามมานั้น ใกล้จะถึงตัวพวกเขาแล้ว สุดท้ายชายหนุ่มก็ส่งตัวลูกสาวให้กับภรรยา แล้วให้เธอมุ่งไปข้างหน้า เพื่อไปหลบรอเขาในถ้ำ ส่วนเขาก็จะพาม้าวิ่งล่อทหารให้ไปอีกทาง ก่อนจากกัน หญิงสาวบอกให้เขารีบตามมา เพราะหนทางจะเปิดเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น หากทางเข้าหมู่บ้านของเธอปิด เขาและเธอกับลูกก็จะไม่ได้พบเจอกันอีกเลยตลอดกาล เพราะเธอรู้ดีว่าตนเองทำผิด ที่หนีออกมามีครอบครัว หากเธอกลับไปที่หมู่บ้านในเมืองลึกลับแห่งนั้น เธอจะไม่มีวันได้กลับออกมายังโลกภายนอกอีก ชายหนุ่มรับปากและควบม้าจากไปทันที ส่วนหญิงสาวก็ขี่ม้าไปที่ปากถ้ำ แล้วลงจากหลังม้า อุ้มลูกเดินเข้าไปในถ้ำ และเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่สามีของเธอจะกลับมา ทว่ารอจนแล้วจนรอด สามีของเธอก็ไม่กลับมา ในขณะที่ประตูทางเข้าหมู่บ้านของเธอได้เปิดขึ้น และมีกลุ่มชายฉกรรจ์เดินออกมาเกือบ10 คน องค์หญิงต้องกลับเข้าเมืองแล้วพะยะค่ะ ที่นี่ไม่ปลอดภัย เราจะเสี่ยงให้พวกมนุษย์ข้างนอกนี่มาเจอทางเข้าเมืองของเราไม่ได้ ชายหนุ่มกลุ่มนั้นมานั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าหญิงสาว แล้วเอ่ยด้วยความเคารพ แต่ก็มีน้ำเสียงที่หนักแน่น หญิงสาวขอเวลาอีกสักหน่อยเพื่อรอสามี ในขณะที่ลูกสาวของเธอก็เริ่มร้องไห้หาพ่อ หญิงสาวผู้มีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิงแห่งเมืองลึกลับนั้นเฝ้ารออยู่นาน จนกระทั่งดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลง และความมืดก็เริ่มครอบคลุมผืนป่า เธอยังไม่ยอมแพ้ แต่ก็ไม่อาจขัดพวกทหารได้อีกแล้ว เพราะพวกเขาทั้งหมดได้รับคำสั่งมาจากพระราชา ว่าให้พาตัวเจ้าหญิงและลูกกลับเข้าเมือง ก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน แม้จะไม่ยอมกลับบ้านเมือง ทว่าหญิงสาวก็ไม่อาจขัดขืนได้ สุดท้ายจึงโดนเหล่าทหารพาตัวกลับไปยังเมืองลึกลับแห่งนั้น ส่วนชายหนุ่มกว่าจะหนีจากพวกทหารมาได้ ก็เป็นเวลาที่ดึกดื่นมากแล้ว และยังได้รับบาดเจ็บจากธนูของทหารอีกด้วย เขาพยายามขี่ม้ามาด้วยความยากลำบาก จนมาถึงปากถ้ำแล้วรีบวิ่งเข้ามาในถ้ำแต่ก็ไม่พบเมียและลูกแล้ว ที่พื้นถ้ำพบเพียงรอยเท้าหลายสิบรอย แต่ไม่พบใครเลย แม้จะตะโกนร้องหาจนสุดเสียง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ชายหนุ่มนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ตรงนั้น เขาเฝ้ารอว่าภรรยาและลูกจะออกมาจากถ้ำแต่ก็ไม่สมหวัง เขานั่งรออยู่เช่นนั้นไม่ยอมไปไหน ไม่กินไม่นอน จนกระทั่งหมดลมหายใจในที่สุด ฝ่ายหญิงสาวเมื่อหาทางหลบออกมาจากเมืองได้สำเร็จ กลับได้พบเพียงร่างอันไร้ลมหายใจของสามี นางร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา แต่ก็ไม่อาจทำให้สามีฟื้นคืนกลับมาได้ สุดท้ายก็ต้องกลับเข้าบ้านเมืองของตนเองด้วยหัวใจที่แหลกสลาย เมื่อกาลเวลาผันผ่านไป เวลาที่พรานป่าหรือคนหาของป่าผ่านไปยังถ้ำแห่งนั้น ก็มักจะเห็นเหมือนมีชายหนุ่มคนหนึ่งมานั่งนิ่งๆอยู่บนโขดหินหน้าถ้ำเหมือนเฝ้ารอใครสักคน พอจะเข้าไปดูใกล้ๆก็ไม่พบชายคนนั้นแล้ว ผู้คนก็เลยพากันเรียกถ้ำแห่งนั้นว่าถ้ำคอยนางสืบต่อกันมา